สวัสดีครับหมูทดลองครับวันนี้เป็นวันที่สามนะครับที่ผมจะถ่ายทำนะครับคือมันมีการผิดพลาดเดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ เห็นไหมครับข้างหลังตรงนี้นะครับเป็นกำแพงบ้านของผมนะครับอันนี้ก็พูดมาสามรอบแล้วแต่น้องๆคงไม่ได้เห็นนะครับตรงนี้นะครับเป็นกำแพง แล้วตรงนี้เป็นทางผ่านของกระรอกครับ นะครับแล้วผมก็เลยนะครับพอดีมี มีผู้ผู้ที่มีน้ำใจนะครับบริจาคมานะครับเป็นอาหาร มันคือของหวานของ คนเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันหมดอายุแล้วแต่ว่ายังกินได้อยู่นะครับก็พอดีเขาเห็นกระรอกก็เลยลองเอามานะครับผมก็ลองมาแล้วจะใกล้จะหมดแล้วนะครับแล้วก็ถ้าใครอยาก <laughs> อยากบริจาคให้ผมก็ยินดีนะครับบริจาคมาได้นะครับ ผมก็จะมาวางตัวเนี้ยนะครับเป็นเป็นผลไม้ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนอบแห้งอะครับ นะครับวางไว้ตรงทางเดินของกระรอกนะครับผมลองมาหลายครั้งแล้วนะครับแล้วผมก็เลยคิดออกว่าเฮ้ยเราทำเป็นวิดีโอดีกว่าเว้ยนะวันแรกครับถ่ายไม่ทันครับ กระรอกเร็วมาก บังเอิญผมไปดูจอมอนิเตอร์ของคอมแป๊บเดียวเองครับหายไปเลย นะครับก็เลยไม่ได้ถ่าย วันที่สองมานะครับ ผมวางไว้ปุ๊บผมตั้งกล้องไว้เลยครับตั้งกล้องไว้เลยไม่มาไว้ ไม่มาจนนกเอาไปกินนะครับถ้ามีภาพอยู่เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะว่านกแม่งเอาไปกินนะครับ วันนี้คือวันที่สามนะครับวันที่สามแล้วจะลองดูครับนะครับเดี๋ยวผมจะไปวาง แล้วก็เดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้เลยละกันนะครับดูซิว่ามันจะมาไหมนะครับผมโอเค let's go นี่นะครับ เดี๋ยวจะไปวาง let's go เลยครับ let's go เลย let's go เลย let's go เลยนี่มีนกพิราบบินอยู่ด้วย ครับมาแล้วครับจุดนัดพบ นี่ครับผมจะวางอยู่ตรงนี้ประจำนะครับคราวนี้ผมวันนี้จะมาวางตรงนี้ นี่ วางแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะถ่ายจากตรงนี้นะครับลงออกมาตรงนี้ <laughs> เมื่อวานนี้เสียดายมากครับนกแม่งไปกินเลย มากลับเข้าที่ครับตั้งกล้อง โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา ดูกัน
And here you're gonna be able to select where your Wi-Fi
ไปอย่างรวดเร็ว <laughs> ไปอย่างรวดเร็ว ในที่สุดครับ ในที่สุดครับ ได้เจอกระรอกแล้ว ผมมาเจอทุกวันแต่ว่า คือผมไม่ได้อัดอะ บางทีแบบอัดไม่ทันบ้างอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็มา อันนี้ละรอบที่สามแล้วนะครับ คือ คืออ่านไม่ทันอ่ะ เออ พูดง่ายๆก็คืออ่านไม่ทันนะครับ มันเร็วมากอ่ะ แป๊บเดียวนะครับ พอหยิบปุ๊บมันจะวิ่งหนีเลยอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็จะเดินผ่านประจำตรงนี้นะครับ ก็ดักรอในที่สุดนะครับ ใช้เวลาสามวัน เรียบร้อยแล้วครับ อัดได้แล้วนะครับผม โอเค วันนี้ก็มีเพียงสั้นๆเท่านี้นะครับ จริงๆแล้วมันยาวมากนะ <laughs> ยาวมากๆ หลายวันเลยนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้ติดตามช่องหมูทดลองก็ช่วยกดติดตามช่องหมูทดลองด้วยครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย さよなら
Get up! Get up! Get up!